ก.ไก่
ขอไข่
ไก่เรา
ขอขวด
ไก่เรา
ขอขวดของ
เรา
คอควาย
เข้านา
คอคน
ขัง
คอระฆัง
กังผา
งองู
ใจก็
จอจานจาน
เล่น แค่ดี
ชอชิง
ดีดัง
ชอช้าง
ไม่มี
ซอโซ่
ตี
ห้าม
ตี
ชอกระเชอ
เออคือคุกกัง
ยอผู้หญิง
ชูพางอ่ะ
นอชดา
คำพังอ่ะ
ตอประตัก
ตะปลาตะกะ
ตอประตักหมุน
หุ่นยองอ่ะ
หุ่นยนต์
จำได้แล้ว
<laughs> จำได้แล้วหุ่นยนต์
ขี